สวัสดีครับสวัสดีแฟนช่องบิลลี่ชี้บอลเด็ดทุกท่านครับก่อนอื่นไปสรุปผลในค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ตัวเต็งกันก่อนเลยนะครับสำหรับชัคตาร์โดเนตครับเมื่อคืนกำแพงไปที่ สามจุดสองห้า และจบที่ สองสอง ครับสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าสกอร์สูงครับสกอร์รวมเป็นสี่ประตูคู่นี้หวานเจี๊ยบครับส่วนโครงการของเราครับชุดสองในส่วนของวันไว้ไม่ทำให้ผิดหวังครับสกอร์สูง สามจุดห้า โดนสอยไป สามหนึ่ง เลยนะครับส่วนการาตาสรายครับพวกเขาจบที่ผลเสมอกับเฟเนบาเช่นะครับ หนึ่งหนึ่ง และแน่นอนว่าเราเลือกไปที่ทีมรองครับก็ได้บวกกันไปนะครับส่วนหน้าช่องของเราครับคู่เอกประจำรายการโบโลญญาเจอกับเครโมเนเซ่ซึ่งคู่นี้จบที่เครโมเนเซ่ครับบุกไปเอาชนะโบโลญญามา หนึ่งสาม นะครับส่วนคู่อื่นครับก็มีในส่วนของบาเลนเซียครับยันเสมอกับราโยไปได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับซึ่งเกมนี้บิลลี่ก็ยังมองว่าบาเลนเซียไม่แพ้นะครับส่วนเบอร์มิงแฮมเอาชนะวัตฟอร์ดไป สองหนึ่ง บาก้ากดอาโรกาไป ศูนย์สี่ เลยนะครับแล้วก็มีการาตาสรายครับที่เสมอกับเฟเนบาเช่ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนเดนโมซาเก็บครับเมื่อคืนเอาชนะกอริก้าไป ศูนย์ต่อสอง นะครับซึ่งบิลลี่ก็มองสกอร์ต่ำไปด้วยนะครับแล้วก็เมื่อคืนก็เป็นไปตามคาดครับ ศูนย์สอง นะครับก็ต่ำด้วยแล้วก็ซาเก็บบวกด้วยด้วยนะครับส่วนพอดิล่าเมื่อคืนเนี่ยบุกเอาชนะดินาโมเคียฟเลยนะครับหนึ่งต่อสองทีมอันดับสิบหกครับเมื่อคืนบุกไปกระทุ้งทีมอันดับหกครับและนี่ก็เป็นผลงานของบิลลี่ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับแฟนๆเป็นอย่างไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับกลับมาลงสนามแล้วนะครับในช่วงกลางสัปดาห์วันนี้จัดให้สิบคู่เหมือนเช่นเคยครับถ้าแฟนๆพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำหรับแฟนๆครับที่อยากจะเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไปเจอกันได้ที่บ้านเขียวครับบิลลี่แปดแปดนะครับสแกน คิว อาร์ Code หรือจะพิมพ์เข้ามาก็ได้นะครับถ้าพิมพ์เข้ามาอย่าลืมใส่ตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับไม่อย่างนั้นไม่เจอกันเข้ามารับข้อมูลได้ทุกวันครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับกับพวกเราทีมงานบิลลี่ชี้บอลเด็ดครับ เอาครับเกมคู่แรกไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เข้าสู่ช่วงธันวาแล้วนะครับเกมจะเยอะเป็นพิเศษครับหลายๆทีมจะลงสนามมากกว่าเก้าเกมนะครับในเดือนนี้ซึ่งก็จะรวมในทุกรายการเลยนะครับซึ่งคืนนี้คู่เอกประจำรายการบิลลี่พาทุกท่านไปกันที่คาเวียร์คอตเทจครับบ้านของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มคืนนี้จะเปิดบ้านทำศึกใหญ่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งตอนนี้ซิตี้ต้องบอกว่าผลงานกำลังมาเลยนะครับและโอกาสขยับขึ้นสู่อันดับหนึ่งของตารางยังคงเปิดกว้างครับเบื้องต้นผลงานของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบห้าครับชนะสามเสมอสองแพ้หกมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับชนะไปแปดเสมอหนึ่งแพ้สี่มียี่สิบห้าคะแนนตามหลังอาร์เซนอลเหลือเพียงแค่ห้าแต้มแล้วนะครับโดยที่ผลงานของคู่นี้เจอกันตลอดสิบนัดหลังทางฝั่งของฟูแล่มไม่ชนะซิตี้เลยนะครับและเป็นทางฝั่งของซิตี้ครับที่ชนะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กำแพงเก็บไปเพียงแค่สองครับสำหรับเจ้าบ้านส่วนที่เหลือครับในรอบห้านัดหลังก็เป็นซิตี้ที่กวาดไป เบื้องต้นผลงานของฟูแล่มห้าเกมหลังสุดฟอร์มของพวกเขาเหมือนกระตึ้งขึ้นครับพวกเขามีพลาดท่ากับเอเวอร์ตันไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับก่อนจะเอาชนะซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่ที่กำลังฟอร์มแรงนะครับดับไปหนึ่งต่อศูนย์ก่อนที่จะบุกไปเอาชนะสเปอร์มาในเกมล่าสุดอีก หนึ่งสอง นะครับกำแพงเก็บไปสามจากห้านัดหลังสิบเกมที่ผ่านมาฟูแล่มก็เพิ่งได้บวกมาสามเกมเนี่ยแหละครับก็ยังถือว่าช่วงหลังที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีขึ้นชัดเจนครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับลงสนามในรอบห้าเกมหลังมีสะดุดแพ้นิวคาสเซิลแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก่อนที่จะเอาชนะลีดไปแบบหืดขึ้นคอช่วงทดเจ็บสามประตูต่อสองได้ประตูชัยจากฟิลโฟเดนนะครับกำแพงสามเกมหลังยังคงย่ำแย่เบื้องต้นฟูแล่มในบ้านค่อนข้างเหนียวนะครับชนะสี่แล้วก็มีแพ้ไปหนึ่งเกมส่วนทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาชนะไปสามครับแล้วก็มีหลุดแพ้ไปสองนัดตัวเจ็บเจ้าบ้านขาดไปสองรายนะครับมูเนสยังไม่สามารถลงมาช่วยทีมได้ครับเช่นเดียวกันกับโรดี้ของซิตี้ที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนการจัดทัพเบื้องต้นครับทางฝั่งของซิตี้พวกเขาจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เป็นตัวจบสกอร์ครับแล้วก็จะมีดูกูกับซิลวาเป็นตัวต่ำขนับข้างไปด้วยฟิลโฟเดนโรเจอร์แล้วก็กอนซาเลสนะครับกองหลังมีกอร์ดิโอล่าและผู้รักษาประตูเป็นดอนนารูม่าครับส่วนทางฝั่งของฟูลแลมครับเกมนี้จะใช้ตัวเป้าเป็นจิมิเนสนะครับแล้วก็จะมีคิงครับรวมไปถึงวิลสันตรงกลางมีอีโวบี้ครับรวมไปถึงอดัมเซนครับเป็นกองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นแบรนด์เลโน่ครับส่วนผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ไปที่เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ครับตอนนี้ไม่ทำประตูมาสามเกมติดแล้วนะครับนับทุกรายการก็ถือว่าอยู่ๆก็หยุดยิงไปดื้อๆเหมือนกันครับสำหรับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์คืนนี้มาลุ้นกันครับว่าจะสามารถช่วยซิตี้สร้างสรรค์ประตูได้หรือไม่นะครับซึ่งคู่นี้เจอกันมาในนัดก่อนครับสถิติการครองบอลถือว่าเหลื่อมกันเล็กน้อย สี่สิบเจ็ดต่อห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กำแพงเกมนี้ไปที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ครับและสูงต่ำไปที่ สองจุดห้าสาม แน่นอนครับว่าทางฝั่งของซิตี้ครับตั้งกำแพงไว้ไม่สูงมากครับและช่วงนี้ทางฝั่งของฟูลแลมฟอร์มก็กำลังมาด้วยนะครับในรอบห้าเกมหลังที่ผ่านมาพวกเขาโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในขณะเดียวกันซิตี้ในรอบห้าเกมหลังก็มีหลุดแพ้ไปถึงสองเกมแถมสามนัดหลังสุดพวกเขาไม่สามารถบวกกำแพงได้ด้วยนะครับเกมคู่นี้แฟนๆคิดเห็นอย่างไรครับอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกได้กติกายังเหมือนเดิมครับเพียงแค่ทายผลคู่นี้ใต้ช่องคอมเมนต์ครับว่าจบเก้าสิบนาทีสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่นะครับ ต่อกันที่เกมคู่สองเลยนะครับไปกันที่คู่ของบอร์นมัธครับที่คืนนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่เมนเอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันเนี่ยไปเก่งกับแมนยูนะครับแต่ไปแพ้นิวคาสเซิลแบบราบคาบเลยนะครับส่วนเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธเนี่ยผลงานของพวกเขาช่วงหลังๆก็มีหลุดไปเยอะเหมือนกันนะครับตามตารางคะแนนในปัจจุบันเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับชนะห้าเสมอสี่แพ้สี่มีสิบเก้าคะแนนส่วนเอเวอร์ตันชนะไปห้าเสมอสามแพ้ห้ามีอยู่สิบแปดแต้มนะครับการเจอกันของคู่นี้ห้าเกมหลังสุดบอร์นมัธเอาชนะไปได้ทุกเกมล่าสุดบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันถึงถิ่นมาศูนย์ประตูต่อสองนะครับไม่นับเกมอุ่นเครื่องที่ไปถล่มเอเวอร์ตันมา ศูนย์สาม กำแพงก็เก็บไปได้ทุกเกมเช่นกันครับ ผลงานของบอร์นมัธในช่วงสี่เกมท้ายเนี่ยอันตรายพอสมควรครับเพราะพวกเขาเล่นไม่ชนะเลยนะครับแพ้ไปสามแล้วก็มีเสมอหนึ่งพวกเขาเสมอกับเวสต์แฮมไป สองสอง นะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งเป็นเกมที่ซันเดอร์แลนด์ครับเปิดบ้านเอาชนะพวกเขาไปด้วยสกอร์สามต่อสองนะครับทำให้สี่เกมหลังติดลบไปหมดเลยนะครับส่วนผลงานของเอเวอร์ตันห้าเกมหลังชนะสองเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปอีกสองเกมล่าสุดไปแพ้นิวคาสเซิลคาบ้านมาหนึ่งต่อสี่ครับแต่เกมที่ออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาเอาชนะมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับในขณะที่พวกเขาเหลือเพียงแค่สิบคนกำแพงครับพวกเขาก็เก็บไปทั้งหมดอยู่สองเกมนะครับเจ้าหนึ่งและหลุดไปอีกสองก็ถือว่าภาพรวมในทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับผลงานยังคงพอไปวัดไปวาครับซึ่งผลงานของบอร์นมัธนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะสามแล้วก็เสมอสองในบ้านตัวเองครับส่วนเอเวอร์ตันออกไปเยือนห้านัดหลังในชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับสถานการณ์ยังคงเป็นรองเบื้องต้นตัวเจ็บเจ้าบ้านขาดไปหลายรายครับทั้งผู้เล่นที่บาดเจ็บและติดโทษแบนก็มีอยู่รวมๆกันมากกว่าห้ารายครับส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันจะไม่มีเซมุสโคแมนครับรวมไปถึงเจอรัร์ดแบดเวตที่ยังไม่พร้อมส่วนการจัดทัพนั้นนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เอวินิสันครับรับหน้าที่เป็นตัวจบสกอร์นะครับแล้วก็จะมีทราวิเนียครับเป็นตัวปั้นเกมตรงกลางมีสกอตกับอดัมนะครับส่วนด้านซ้ายเป็นโซเมนโยนักเตะเนื้อหอมนะครับที่กำลังจะหมดสัญญาครับและซัมเมอร์นี้ก็น่าจะย้ายทีมนะครับก็ต้องดูว่าจะไปจบที่ไหนส่วนเอเวอร์ตันครับพวกเขาใช้ระบบเดิมกับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบร์รี่เป็นตัวเป้านะครับแล้วก็จะมีเดวิดคอร์ครับรวมไปถึงแจ็คกิลิตนะครับที่จะเป็นริมเส้นทางฝั่งซ้ายส่วนผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ซิเมนโยยังคงเป็นทางเลือกที่ดีครับหกประตูกับสามแอสซิสต์นะครับจากการลงสนามไปสิบสองเกมแน่นอนครับว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสุดๆครับเกมก่อนคู่นี้เจอกันมาเอเวอร์ตันครองบอลได้ดีกว่าแต่แพ้ไปสองประตูนะครับกำแพงเบื้องต้นไปที่ปอปอเท่านั้นและสูงต่ำไปที่ สองจุดห้า ครับเอเวอร์ตันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแต่เกมนี้เจอกับบอร์นมัธที่จู่ๆฟอร์มก็หลุดไปสี่เกมติดแล้วนะครับเพราะพวกเขาไม่ชนะเลยครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมกำแพงไม่ต้องพูดถึงกับหลุดไปแบบกระจายส่วนเอเวอร์ตันยังพอมีหวังครับที่ยังสามารถเก็บชัยชนะได้สองจากห้าเกมหลังอยู่มีเสมอไปหนึ่งและล่าสุดเนี่ยแพ้ไปแบบไม่เอาทรงเลยนะครับกับนิวคาสเซิลไปถึงหนึ่งต่อสี่เกมนี้สถานการณ์ของทั้งสองทีมไม่ต่างกันมากแต่เกมนี้ยังขอมองไปที่ท็อฟฟี่เมนเอเวอร์ตันก่อนนะครับว่าพวกเขาจะสามารถแบ่งแต้มกับทางฝั่งของบอร์นมัธมาได้เกมนี้ถ้าขัดใจต้องขอประทานอภัยแต่ยังมองว่าเกมนี้เอเวอร์ตันไม่แพ้ครับ เกมคู่ที่สามนะครับในส่วนของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไปดูนิวคาสเซิลครับทัพสาลิกาดงคืนนี้เปิดเซนต์เจมส์พาร์คในเวลาตีสามสิบห้าทำศึกบิ๊กแมตช์ประทะกับไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเกมนี้มีความหมายสำหรับทั้งสองทีมเลยนะครับตารางคะแนนในปัจจุบันครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสามครับหายใจรดต้นคอของสเปอร์แบบว่าใกล้ชิดเลยนะครับลูกได้เสียพวกเขาเป็นรองสเปอร์ไปสี่ประตูครับชนะห้าเสมอสามแพ้ห้าเท่ากันแต่การยิงประตูสเปอร์ดีกว่านะครับ การลงสนามดวลกันในรอบ ห้า เกมหลังปรากฏว่านิวคาสเซิลไม่แพ้เลยครับและไม่แพ้มาแล้ว หก นัดติดครับตลอด สิบ เกมหลังทางฝั่งของสเปอร์เอาชนะนิวคาสเซิลได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นนะครับและกำแพงยังคงเป็นนิวคาสเซิลครับที่เก็บไปได้แบบจุกๆผลงานของนิวคาสเซิลครับในรอบ ห้า เกมหลังยังคงเป็นแพ้สลับกับชนะนะครับหลังจากที่พวกเขาเอาชนะแอตเลติกบิลเบามา สองศูนย์ ก็ไปพ่ายเบรนท์ฟอร์ดมา สามหนึ่ง ครับก่อนที่นัดถัดมาครับพวกเขาจะเอาชนะซิตี้ไปอีก สองหนึ่ง และไปแพ้มักเซยครับยังดีว่านัดล่าสุดไปเอาชนะเอเวอร์ตันมาแบบถล่มทลายถึง หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ครับส่วนผลงานของสเปอร์ช่วงนี้กำลังแย่เลยนะครับหลังจากเอาชนะโคเปนเฮเกนไป สี่ศูนย์ นึกว่าจะกลับมาได้นะครับก็ไปเสมอกับยูไนเต็ดต่อก่อนจะเจออาร์เซนอลถล่มยับไป สี่หนึ่ง ครับแล้วก็ยังมีเกมที่พ่ายปารีสไปอีก ห้า ประตูต่อ สาม ล่าสุดก็ขาบ้านให้กับฟูแล่มไปอีก หนึ่งต่อสอง กำแพงเลยบวกได้เพียงแค่นัดเดียวและ สี่ นัดหลังสุดไม่ต้องพูดถึงครับพวกเขาติดลบมาแล้ว สาม เกมติดในบ้านของนิวคาสเซิลสถิติชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในรอบ ห้า เกมหลังส่วนสเปอร์ สาม เกมหลังสุดที่ออกไปเยือนไม่มีคะแนนกลับมาเลยนะครับปัญหาตัวเจ็บทางฝั่งของนิวคาสเซิลก็ยังเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นนิกโป๊ปครับคีเรียนทิปเปียรวมไปถึงยูอันวิซ่าส่วนทีมเยือนก็จะไม่มีกูรูเซฟกี้ครับรวมไปถึงบิสซูมาและแมดดิสัน สิบเอ็ด ตัวจริงตามคาดเกมนี้นิวคาสเซิลจะใช้ระบบหน้า สาม นะครับก็จะมีในส่วนของพี่นิกเวอร์เทอร์เมเดอร์ครับเป็นตัวจบสกอร์นอกจากนี้ยังมีอิลังกากิมไรนะครับรวมไปถึงโจลิงตันส่วนทีมเยือนก็จะมีในส่วนของอามัวนี่นะครับประสานงานกับริชาริสันกับระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ไปที่พี่นิกวอเตอร์มาเดอร์ครับผลงานยังคงยอดเยี่ยมครับสำหรับกองหน้ารายนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการเจอกันในนัดที่แล้วเพิ่งเจอกันไปช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมานี้เองนะครับเป็นฟุตบอลคาราบาวคัพครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของนิวคาสเซิลเอาชนะสเปอร์ไป สองศูนย์ แล้วก็พินนิกเนี่ยแหละครับตัวแสบที่ทำประตูไปด้วย หนึ่ง ประตูนะครับเกมนี้กำแพงเบื้องต้นไปที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ครับและสูงต่ำไปที่ สองจุดห้า ดูจากอัตราค่าน้ำแล้วถือว่ามีความใกล้เคียงกันสูงครับแต่เกมนี้ยังไงก็ต้องให้ไปที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลก่อนครับผลงานของพวกเขาดีกว่าสเปอร์ชัดเจนห้าเกมหลังสุดผลงานก็แจ่มกว่าครับเพราะว่าสเปอร์ไม่ชนะมาแล้ว สี่ เกมติดเกมนี้ไม่มีเป็นอื่นครับยังไงก็ต้องให้ไปที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลเท่านั้นครับ ต่อกันที่เกมคู่ที่สี่เลยนะครับหนึ่งคู่จากฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับไปดูบาร์เซโลนาครับคืนนี้จะเปิดบ้านเจอกับแอตแลนติโกมาดริดครับผลงานเบื้องต้นเจ้าบ้านอย่างบาร์ซ่าเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับเนื่องจากมาดริดเนี่ยไปสะดุดเสมอครับทำให้พวกเขาเก็บไป สามสิบสี่ คะแนนครับแต้มก็ห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนะครับส่วนแอตแลนติโกมาดริดอันนี้คือต้องบอกว่าหินชิ้นโตเหมือนกันนะครับชนะเก้าเสมอสี่แพ้ไปหนึ่งมีสามสิบเอ็ดคะแนนแอตแลนติโกมาดริดจะว่าไปแล้วก็ยังได้ลุ้นแบบห่างๆนะครับก็แต้มห่างกันไม่เยอะครับเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นเองการเจอกันของคู่นี้นะครับส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนาครับสถิติยังคงดีอยู่ชนะไปเจ็ดส่วนแอตมาดริดในชนะไปสองล่าสุดเจอกันแอตมาดริดก็ขาบ้านไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ ผลงานของบาร์ซ่า ห้า เกมหลังชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ พวกเขามีแพ้เชลซีไป หนึ่ง เกมนะครับ ก่อนจะกลับมาเล่นในคัมนูและเอาชนะอาราเบสไป สามต่อหนึ่ง กำแพงก็เลยบวกไปได้ สาม จาก ห้า เกมหลัง ผลงานของแอตมาดริดในรอบ สิบ เกมที่ผ่านมาพวกเขามีแพ้อาร์เซนอลไป หนึ่ง เกมนะครับ ล่าสุดเล่นในบ้านเอาชนะโอเบโดไป สองศูนย์ ก่อนหน้านี้ก็ตบอินเตอร์ไป สองหนึ่ง เช่นกัน และกำแพงถือว่าน่าสนใจครับ เพราะพวกเขาบวกมาแล้วตอนนี้ เจ็ด เกมติดครับส่วนบาร์เซโลนาผลงานในบ้านชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนการออกไปเยือนของแอตเลติโกมาดริดมีสะดุดไปอยู่ หนึ่ง เกมนะครับ เสมอ สอง แล้วก็ชนะได้ สอง เกมครับ ส่วนตัวเจ็บเจ้าบ้านเนี่ยมีอยู่ สี่ รายนะครับ กาบี้ก็ยังไม่พร้อมด้วย ส่วนทีมเยือนมีอยู่ สอง รายครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บ การจัดทัพเบื้องต้นบาร์ซ่าเกมนี้วางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เป็นตัวเป้านะครับ แล้วก็จะมีราฟินยากับยาวมานขนับข้างซ้ายขวาตรงกลางก็จะมีเดนิโอโมนะครับ ส่วนทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดหน้าคู่พวกเขาจะใช้เป็นอัลวาเรสครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าจะเป็นในส่วนของอเล็กซานเดอร์โซลอสหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของโกเก้ครับที่จะประสานงานกับกอนซาเลส ผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ไปที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ ผลงานของเขาก็ยังถือว่าไม่ธรรมดาครับ ถึงจะอายุเยอะแล้ว สามสิบเจ็ด ปีนะครับ แต่ก็ยังถือว่าไม่ธรรมดา สิบเอ็ด นัดยิงไป แปด ครับ แล้วก็มีแอสซิสต์ไปอีกหนึ่งเกมด้วย ในส่วนของการเจอกันในนัดที่แล้วบาร์ซ่าต้องถือว่าครองบอลได้ดีกว่านะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ รวมไปถึงโอกาสจบสกอร์ต่างๆ พวกเขาก็สามารถทำได้ดีกว่าเช่นกัน และก็เอาชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ เกมนี้กำแพงไปที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ และสูงต่ำไปที่ สามจุดสามห้า ซึ่งเกมคู่นี้ครับ บิลลี่ก็ยังมองไปที่ทางฝั่งของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับการเจอกับแอตเลติโกมาดริดอาจจะเป็นเกมยากก็จริงครับ แต่ต้องบอกว่าทางฝั่งของบาร์ซ่ามักมีสถิติที่ดีกว่าเสมอ และพวกเขาสามารถเอาชนะได้มากกว่า เจ็ด จาก สิบ เกมเลยนะครับ เสมอ หนึ่ง และแอตมาดริดชนะได้เพียงแค่ สอง เกม ผลงานยังคงเป็นต่อเยอะครับ ถึงแม้ว่าชื่อชั้นของทั้งสองทีมจะมีความใกล้เคียงกัน เกมนี้บิลลี่ไม่มีเป็นอื่นครับ ยังมองไปที่บาร์เซโลนาเท่านั้นครับเอาครับขยับไปกันที่เกมคู่ที่ห้านะครับ ไปในส่วนของฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับจะมีเกมระหว่างยูเวนตุสครับจะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่ ซึ่งคู่นี้จะลงสนามในเวลาตีสามนะครับ ไปดูผลงานคู่นี้กันก่อนเลยนะครับ ตลอด สิบ นัดที่ดวลกันมา ยูเวนตุสเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้มากกว่า แปด เกมเลยนะครับ เสมอ หนึ่ง ส่วนอูดิเนเซ่เอาชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียว ล่าสุดเจอกันก็เป็นยูเว่ครับที่กดไป สาม ประตูต่อหนึ่งผลงานของยูเวนตุสช่วงหลังถือว่ากระเตื้องขึ้นครับ หลังจากเสมอมา สาม เกมติด พวกเขาเอาชนะโบโดกริมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไป สองสาม นะครับ ก่อนจะเปิดบ้านเอาชนะกายารีไปอีก สองหนึ่ง แต่กำแพงยังไม่ค่อยโสภาครับ เมื่อพวกเขาบวกได้เพียงแค่เกมเดียว ส่วนทางฝั่งของอูดิเนเซ่ครับ ผลงานก็ไม่ได้ดีกว่าเลยนะครับ ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะ สาม แล้วก็มีแพ้ไป สอง เกมเช่นกันครับล่าสุดลงสนามประทะกับปาม่าเอาชนะไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง แต่ก่อนหน้าก็ขาบ้านให้กับโบโลญญาไป ศูนย์สาม เช่นกันนะครับ กำแพงปรากฏขึ้นมาอยู่ สี่ นัด บวก สอง แล้วก็หลุดไป สอง เกมครับ ยูเวนตุสลงสนาม ห้า เกมหลังสุดชนะไป สอง แล้วก็มีเสมอไป สาม เกมแต่กำแพงเนี่ยยังไม่ค่อยกระฉูดนะครับส่วนทางฝั่งของอูดิเนเซ่ออกไปเยือนสถานการณ์ไม่ต่างครับพวกเขาก็ชนะเกมเยือนได้เพียงแค่นัดเดียวส่วนตัวเจ็บครับเจ้าบ้านเนี่ยตามรายงานมี ห้า รายเลยนะครับที่เกมนี้ไม่สามารถลงช่วยทีมได้หนึ่งในนั้นเป็นดูซานวลาโฮวิชครับที่ยังต้องรอเช็คฟิตก่อนส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเบื้องต้นมีสองรายครับก็จะมีกามาร่าที่ยังต้องรอเช็คความฟิตเช่นกันการจัดทัพเบื้องต้นครับเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสเกมนี้จะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับคาดการณ์ว่านะครับโดยที่กองหน้าตอนนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับไม่ใช่วลาโฮวิชแน่นอนก็อาจจะต้องไปเสี่ยงใช้โอเบนด้านะครับส่วนรายอื่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนเซนเซาแล้วก็เยดิสเนี่ยน่าจะได้ลงสนามต่อครับตรงกลางก็จะมีพวกแมคเคนนี่นะครับที่จะคอยปัดกวาดอยู่ตรงกลางสนามครับส่วนทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่นะครับเกมนี้พวกเขาก็จะใช้แผนการ สาม ห้า สอง หน้าคู่ก็จะเป็นเซนิโอโลครับประสานงานกับเดวิสซึ่งเกมก่อนคู่นี้ดวลกันมาครับสถิติเนี่ยมันไม่หนีกันมากครับอูดีเนี่ยครองบอลเป็นรองนะครับแต่พวกเขาก็แพ้ไปครับแพ้ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับเกมที่แล้วทางฝั่งของยูเวนตุสเอาชนะไปเบื้องต้นกำแพงเกมนี้เนี่ยไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้าสาม กำแพงเกมนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ก็ถือว่าไปไกลอยู่พอสมควรแต่ถ้าดูจากฟอร์มผลงานล่าสุดแล้วนะครับทางฝั่งของยูเวนตุสยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าลงทุนครับกำแพงค่อนข้างสูงแต่เกมนี้ยังมองว่าทัพม้าลายปีนไหวครับจึงขออนุญาตจัดให้ครับทางฝั่งของยูเวนตุสเป็นผู้ชนะในค่ำคืนนี้ครับ สี่คู่หลังจากนี้ไปกันที่ฟุตบอลถ้วยของลีกเยอรมันครับเดเบโพคาไปดูเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับช่วงหลังเจอกันมาก็ต้องบอกว่าสูสีกันพอสมควรครับเจ้าบ้านเอาชนะได้ในสองเกมล่าสุดโดยเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไปสองต่อสี่และ หนึ่งสอง กำแพงตลอดสิบนัดหลังยังคงเป็นทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นะครับที่เก็บไปได้ทั้งหมดมากกว่าเจ็ดเกมซึ่งผลงานของเจ้าบ้านครับดอร์ทมุนด์ห้าเกมหลังหลังจากไปพ่ายซิตี้มา สี่หนึ่ง สี่นัดที่เหลือพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับมีเสมอกับฮัมบูร์กกับสตุตการ์ดไปสองเกมก่อนจะกลับไปเล่นในบ้านถล่มบียาร์เรอัลไป สี่ศูนย์ และนัดล่าสุดครับพวกเขาก็เอาชนะเลเวอร์คูเซ่นมา สองต่อหนึ่ง กำแพงก็เลยเก็บไปทั้งหมดอยู่สองเกมครับและมีหลุดอยู่สามเกม ในส่วนของทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับพวกเขาชนะมาสี่เกมติดนะครับแล้วก็มาแพ้ให้กับทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ในนัดล่าสุดไปหนึ่งต่อสองก็เรียกได้ว่าล่าสุดก็เพิ่งเจอกันมาครับหมาดๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเจอกันในรอบไม่ถึงสัปดาห์ครับแต่กำแพงของพวกเขาค่อนข้างดีนะครับก็บวกไปสี่จากห้าเกมหลังเหมือนกันเกมที่กำแพงไม่ได้บวกเนี่ยก็คือเกมที่พวกเขาแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์เนี่ยแหละครับ ในบ้านของดอร์ทมุนด์ชนะไปสามเสมอสองนะครับไม่แพ้ครับแต่สามเกมหลังสุดของเลเวอร์คูเซ่นก็ดีขึ้นตามลำดับครับเมื่อพวกเขาชนะได้มาสามเกมติดเช่นกันตัวเจ็บเจ้าบ้านจะขาดในส่วนของโชเล่ครับกองหลังตัวเก่งรวมไปถึงทีมผู้มาเยือนนะครับที่จะขาดผู้เล่นไปหลายรายอยู่พอสมควรสิบเอ็ดตัวจริงเกมนี้คูลาซี่ครับเป็นตัวจบสกอร์นะครับจะมีจูเลียนบันรวมไปถึงอเดยามี่เป็นตัวต่ำส่วนทีมเยือนครับจะใช้ระบบ ส ม สี่ สอง หนึ่ง ครับในส่วนของโคฟาเน่ครับเป็นตัวจบสกอร์นะครับแล้วก็จะมีโปกูเป็นตัวสร้างสรรค์เกมเกมนี้ผู้เล่นที่น่าจับตามองให้ไปที่คูราซี่ก่อนนะครับผลงานยังคงยอดเยี่ยมครับสำหรับผู้เล่นรายนี้เบื้องต้นยิงไปแล้วนะครับให้กับต้นสังกัดไปห้าประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงสนามไปสิบเอ็ดเกมครับ เกมก่อนคู่นี้ดวลกันมาครับทางฝั่งของเสือเหลืองครองบอลเป็นรองแต่เอาชนะได้ไปสองต่อหนึ่งนะครับกำแพงเบื้องต้นไปที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง และสูงต่ำไปที่สามเมตรเกมนี้ยังขอมองไปที่ทางฝั่งของทีมเสือเหลืองกันก่อนครับยังมองว่าเกมนี้พวกเขาเล่นในบ้านสถิติค่อนข้างชัดครับเพราะพวกเขามักจะเก็บผลงานที่ดีกลับไปได้เสมอเกมนี้ไม่มีเป็นอื่นครับยังไงก็ต้องให้ไปที่ทางฝั่งของเสือเหลืองอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกมนี้พวกเขาไม่แพ้ครับตามกันต่อในเกมคู่เจ็ดครับไปดูในส่วนของไลป์ซิกครับคืนนี้เจองานไม่ยากครับเปิดบ้านเจอกับมักเดเบิร์กทีมอันดับสิบแปดของตารางของลีกสองนะครับการเจอกันของทั้งสองทีมเกิดขึ้นอยู่หกครั้งครับและเป็นไลป์ซิกครับที่เอาชนะมาได้สามเกมติดเลยนะครับล่าสุดเจอกันในปี สองพันสิบสาม ไลป์ซิกกดไปสี่ประตูต่อศูนย์ผลงานเบื้องต้นเจ้าบ้านยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีแพ้ พี เอส วี ไฮโฮเฟนไปเพียงแค่เกมเดียวครับเสมอสองและที่เหลืออีกเจ็ดเกมเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดพวกเขาเพิ่งไปตบเบรเมนมา สองศูนย์ นะครับก่อนจะเสมอกับทางฝั่งของกลานบักมาแบบไร้สกอร์แต่กำแพงเบื้องต้นก็ยังคงเป็นทางฝั่งของไลป์ซิกครับที่ได้เก็บไปได้แบบสมบูรณ์แบบ ในส่วนของมักเดเบิร์กครับผลงานของพวกเขาในรอบห้าเกมหลังชนะสองและแพ้ไปสามเกมนะครับกำแพงก็ต้องบอกว่าหลุดไปมากกว่าสองนัดซึ่งผลงานในบ้านห้าเกมหลังสุดไลป์ซิกยังคงชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนมักเดเบิร์กชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับจากการออกไปเยือนห้านัดหลังเจ้าบ้านมีตัวเจ็บอยู่ห้ารายนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สี่รายการจัดทัพเบื้องต้นเจ้าบ้านใช้ระบบหน้าสามนะครับก็จะประกอบไปด้วยดิโอมงเด้ครับแล้วก็จะมีตัวกลางนะครับใช้เป็นฮาร์เดอร์ส่วนทางซ้ายจะเป็นนูซ่านะครับส่วนทางฝั่งของมักเดเบิร์กเกมนี้ก็จะมีอาร์ติกครับซูคอฟสกี้รวมไปถึงลอเรนเบอร์เกอร์ครับที่จะคอยเป็นสามประสานในแดนหน้าเกมนี้กำแพงไปที่ หนึ่งจุดห้าสอง ครับและสูงต่ำไปที่ สามจุดห้าสี่ เกมนี้ทางฝั่งของไลป์ซิกภาษียังไงก็ดีกว่าครับ หนึ่งจุดห้าสอง อาจจะเป็นกำแพงที่ค่อนข้างสูงแต่เกมนี้ไลป์ซิกผ่านได้ไม่ยากเย็นครับเกมนี้ไปที่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านอย่างไลป์ซิกเท่านั้นครับ ไปต่อกันที่เกมคู่ที่แปดเลยนะครับในส่วนของกลัดบักครับคืนนี้จะดวลกับสังเปาลีนะครับตามตารางคะแนนในปัจจุบันกลัดบักอยู่อันดับที่สิบสองครับฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มหลุดนะครับต้องเล่นกับซังเปาลีทีมโซนท้ายตารางครับที่อยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางการเจอกันของทั้งสองทีมในรอบห้าเกมหลังซังเปาลียังคงเป็นรองเพราะชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับล่าสุดเจอมาเนี่ยซังเปาลีโดนกดไป สี่ศูนย์ ครับ กำแพงเบื้องต้นในรอบห้าเกมหลังซังเปาลีนะครับยังบวกได้สามนัดอยู่นะครับโดยที่กลัดบัคครับในรอบหกเกมที่ผ่านมาฟอร์มดีเหลือเกินครับชนะห้าเสมอหนึ่งล่าสุดเสมอกับไลป์ซิกไปแบบไร้สกอร์แต่กำแพงก็เก็บไปมากกว่าห้าจากหกเกมหลังกันเลยทีเดียวครับฟอร์มช่วงหลังต้องบอกว่ากระเตื้องสุดๆชนะติดต่อกันมามากกว่าห้าเกมและต้องมาหยุดสถิติในเกมที่ดวลกับไลป์ซิกไปเนี่ยแหละครับส่วนซังเปาลีผลงานยังคงย่ำแย่แบบสม่ำเสมอครับไม่ชนะเลยแม้แต่เกมเดียวในรอบสิบนัดหลังเสมอหนึ่งและแพ้กระจุยไปแบบเก้าเกมนัดล่าสุดเพิ่งเก็บผลผลิตได้นะครับแต่แพ้บาเยิร์นไป สามหนึ่ง กันเลยทีเดียวในบ้านของกลัดบักชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับกำแพงบวกไปสามส่วนซังเปาลียังคงสม่ำเสมอห้าเกมหลังไม่ชนะเลยตัวเจ็บเจ้าบ้านมีทั้งหมดอยู่หกรายครับส่วนทีมเยือนมีอยู่ทั้งหมดอยู่สามในส่วนของการจัดทัพเจ้าบ้านใช้แผน สาม ห้า สอง ครับหน้าคู่เกมนี้ครับพวกเขาก็จะมีในส่วนของทบัคคูวิสครับเป็นตัวจบสกอร์ประสานงานกับออนรัสส่วนทีมเยือนครับซังเปาลีก็ใช้แผน สาม ห้า สอง เหมือนกันครับโดยจะมีลาเก้ประสานงานกับคลาสส่วนเกมก่อนที่คู่นี้ดวลกันมาครับสถิติการครองบอลซังเปาลีดีกว่านะครับ ห้าสิบหกต่อสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่พวกเขาโดนสอยไป ศูนย์ต่อสี่ กันเลยทีเดียวครับเกมนี้กำแพงไปที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้า ดูจากรูปการแล้วยังไงซังเปาลีก็เป็นรองครับแต่เกมนี้บิลลี่ก็ยังขอมองไปที่ทีมรองอย่างซังเปาลีถ้าขัดใจต้องขอประทานอภัยครับแต่อันดับตารางคะแนนก็ถือว่าทั้งสองทีมมีความห่างกันอยู่พอสมควรแต่กำแพงขยับไปเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่านั้นเกมนี้จึงขอรอไปที่ทางฝั่งของซังเปาลีก่อนนะครับเกมนี้จะให้ไปที่ผู้มาเยือนครับ ไปที่คู่สุดท้ายของลิเบ้โพคาครับไปดูในส่วนของหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่คืนนี้จะเปิดบ้านลุยกับไกเซอร์สลัตเทิลครับคู่นี้เจอกันมาในรอบสิบนัดหลังแฮร์ธ่าเบอร์ลินยังมีสถิติที่ดีกว่านะครับชนะไปห้าส่วนไกเซอร์สลัตเทิลเนี่ยชนะไปสี่เกมครับผลงานของแฮร์ธ่าเบอร์ลินช่วงหลังดีจริงครับชนะมาแล้วหกเกมติดและตลอดสิบนัดหลังมีสะดุดแพ้บวกคุ้มไปเพียงแค่นัดเดียวกำแพงเนี่ยเก็บไปแบบดุเดือดเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างไกเซอร์สลาเทิลครับพวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะไปสองจากห้าเกมหลังเท่านั้นครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปอีกสองซึ่งเบื้องต้นครับทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านลงสนามในบ้านไปห้านัดชนะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมเยือนชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับสถิติการออกไปเยือนยังถือว่าเป็นรองอยู่ตัวเจ็บเจ้าบ้านมีสองรายเท่านั้นครับแต่ทีมเยือนมีมากกว่าห้ารายการจัดทัพเจ้าบ้านใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งตัวเป้าก็จะใช้เป็นชูเลอร์นะครับแล้วก็จะมีครูซองครับเป็นตัวปั้นเกมนะครับในขณะที่ไกเซอร์สลัตเทิลจะใช้พาทิจิครับเป็นตัวจบสกอร์แล้วก็จะมีริสเตอร์กับสกายครับเป็นตัวต่ำเกมก่อนคู่นี้เจอกันมาครับทางฝั่งของไกเซอร์สลัตเทิลครับครองบอลได้ดีกว่าก็จริงแต่แพ้ไปหนึ่งประตูนะครับเกมนี้กำแพงไม่ไกลครับเพียงแค่ปอปอเท่านั้นและสูงต่ำไปที่ สอง จุดห้าสาม เกมนี้ยังมองไปที่ไกเซอร์สลาเทิร์นก่อนครับเป็นอีกหนึ่งทีมรองที่บิลลี่เกมนี้ยังมองว่าพวกเขาจะสามารถแบ่งผลผลิตมาได้ถึงแม้ผลงานจะเป็นรองแฮร์ธ่าเบอร์ลินแบบสุดกู่แต่เกมนี้บิลลี่ขอชี้เป้าไปที่ทีมรองก่อนนะครับถ้าขัดใจสวนไปที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินได้ไม่ว่ากันนะครับแต่เกมนี้บิลลี่ยังขอชี้เป้าไปที่ไกเซอร์สลาเทิร์นครับไปกันที่เกมคู่สุดท้ายเลยนะครับในส่วนของฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแบล็กเบิร์นโรเวอร์ทัพกุหลาบไฟครับจะเปิดอีวูสปาร์คต้อนรับการมาเยือนของม้าภูเขาอย่างอิปสวิชทาวน์ซึ่งตารางคะแนนในปัจจุบันของทั้งสองทีมนะครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ในอันดับที่สิบแปดนู่นเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านส่วนอิปสวิชอยู่อันดับที่แปดก็ยังถือว่าอยู่โซนห่างโซนเพลย์ออฟเนี่ยเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นนะครับคู่ที่เจอกันมาในรอบสองเกมหลังสุดเป็นอิปสวิชครับที่เก็บชัยไปได้ทั้งหมดห้าเกมหลังก็ยังคงเป็นสถิติของอิปสวิชทาวน์ครับที่ทำได้ดีกว่าผลงานเบื้องต้นแบล็กเบิร์นโรเวอร์ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับล่าสุดเสมอกับเร็กแฮมมากำแพงก็ยังเก็บได้สามยังถือว่ายังพอมีส่งส่วนอิปสวิชล่าสุดเพิ่งไปแพ้ออกฟอร์ดมาอ่าสองต่อหนึ่งนะครับแต่เกมก่อนหน้าอุตส่าห์ไม่แพ้ใครมาเลยนะครับตลอดหกเกมติดต่อกันกำแพงเก็บไปสองจากห้านัดหลังครับในบ้านของแบล็กเบิร์นไม่ดีนะครับชนะได้ได้เพียงแค่เกมเดียวครับส่วนการออกไปเยือนของอิปสวิชชนะสามแล้วก็มีแพ้ไปสองเกมครับตัวเจ็บเนี่ยแบล็กเบิร์นยังคงเป็นปัญหาเลยนะครับพวกเขาตัวเจ็บเพียบเลยส่วนทางฝั่งของทีมเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ราวๆเจ็ดรายด้วยกันครับก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะครับการจัดทัพเบื้องต้นครับแบล็กเบิร์นใช้แผน สาม สี่ หนึ่ง สอง ซึ่งหน้าคู่ก็จะมีโอฮาชิครับยืนคู่กันกับกู๊ดจอห์นเซ่นส่วนอิฟสวิชจะใช้เฮิร์ตเป็นตัวเป้ารายเดียวนะครับแล้วก็จะมีนูเนสเป็นตัวต่ำครับเกมก่อนเจอกันมาสถิติการครองบอลค่อนข้างที่จะมีความใกล้เคียงกันสูงเลยนะครับแต่ชัยชนะไปอยู่ที่อิฟสวิชทาวน์ครับที่เฉือนไปหนึ่งประตูเกมนี้กำแพงเพียงแค่ครึ่งเมตรครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้า ยังไงก็แล้วแต่ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำแพงแล้วก็ผลงานห้าเกมหลังสุดก็ยังขอการันตีไปที่ทางฝั่งของอิฟสวิชทาวน์ครับยังมองว่าคืนนี้พวกเขาจะสามารถเอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไปได้ครับสำหรับสิบคู่ในค่ำคืนนี้นะครับแน่นอนครับว่าศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงกลางสัปดาห์กลับมาเตะแล้วนะครับหลังจากนี้ต้องบอกว่าชมกันยาวๆครับสำหรับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงกลางสัปดาห์เกมคู่เอกคืนนี้ครับไปดูเกมระหว่างฟูแล่มดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเกมนี้มีกิจกรรมทายผลสกอร์รอแฟนๆเหมือนเช่นเคยส่วนเกมคู่สองครับในส่วนของเอเวอร์ตันดวลกับบอร์นมัธเกมนี้ยังให้ไปที่ทีมท็อฟฟี่เมนส่วนเกมคู่สามนาทีนี้ต้องไปที่นิวคาสเซิลเท่านั้นครับถึงแม้จะดวลเดือดกับสเปอร์ก็ตามเกมคู่สี่บาร์ซ่าเกมนี้เจอกับแอตเลติโกมาดริดบิ๊กแมตช์แห่งฟุตบอลสเปนเกมนี้ไปที่บาร์ซ่าครับส่วนเกมคู่ห้ายูเวนตุสลงสนามดวลกับอูดิเนเซ่เกมนี้ไปที่ทัพม้าลายเท่านั้นส่วนสี่คู่จากฟุตบอลอาดิเบโพคานะครับดอร์ทมุนด์ไลป์ซิกยังคงเป็นสองเจ้าบ้านที่ดีส่วนสองทีมเยือนผู้พักดีจัดไปที่ซังเปาลีและไกเซอร์สลาเทิร์นครับคู่สุดท้ายมองไปที่อิปสวิชนะครับสำหรับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคืนนี้สถิติพวกเขาข่มแบ็กเบิร์นชัดเจนครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดครับสิบคู่สำหรับคืนนี้ถ้าชื่นชอบชื่นใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดลงไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้บิลเลียทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ